ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา ตอนที่ 33 เคล็ดวิชากระดูกมังกร โอสถกายาพิทักษ์สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของแต่ละคนได้สูงมาก แต่สิ่งที่หวังชงต้องการจริงๆ คือใช้มันเพื่อฝึกฝนเคล็ดวิชากระดูกมังกร การเสริมความแข็งแกร่งให้กับกระดูกนั้นสามารถใช้เคล็ดวิชาได้3ประเภทนั่นคือเคล็ดกระดูกมังกร เคล็ดกระดูกพยัคฆ์และเคล็ดกระดูกเสือดาว จากเคล็ดวิชาทั้ง3นี้เคล็ดกระดูกเสือดาวเป็นเคล็ดที่พบได้ง่ายมากที่สุด มันเป็นเคล็ดที่ฝึกฝนได้ง่ายมากกว่าหากเทียบกับเคล็ดกระดูกพยัคฆ์ที่ถูกจำกัดไว้แค่ชนชั้นสูงหรือขุนนางในราชสำนักเท่านั้น อย่างไรก็ตามสำหรับเคล็ดกระดูกมังกรนั้นยิ่งหาได้ยากกว่านั้นมาก อีกทั้งมันยังเป็นเคล็ดที่ฝึกได้ยากมากที่สุดที่สำคัญมันถูกจำกัดเอาไว้ถ่ายทอดในราชวงศ์โดยห้ามแพร่พรายออกมาภายนอกโดยเด็ดขาด เล่าลือสืบต่อกันมาว่าเคล็ดวิชากระดูกมังกรเป็นเคล็ดวิชาที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณถูกคิดค้นโดยมหาจักรพรรดิเพื่อให้ลูกหลานได้สืบทอด หลังจากที่ราชวงศ์เซียล่มสลายลงก็ถูกแทนที่ด้วยราชวงศ์ซางจากนั้นก็ผ่านมายังราชวงศ์โจวราชวงศ์ฮั่นจนมาถึงต้าถังในปัจจุบัน ในยุคนี้แทบไม่มีใครเคยได้ยินชื่อเคล็ดวิชานี้ด้วยซ้ำหวังชงได้มีโอกาสฝึกฝนเคล็ดกระดูกมังกรโดยบังเอิญแม้ว่ามันจะเป็นเคล็ดวิชาที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายและไม่ได้มีพลังที่สามารถสะเทือนสวรรค์และปฐพีได้ก็ตาม แต่มันก็ยังเป็นเคล็ดวิชาที่ช่วยปูทางไปสู่การฝึกฝนวรยุทธ์ที่ดีที่สุดในช่วงชีวิตที่แล้วของเขาด้วยความเกียจคร้านมันทำให้เขาเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เป็นเวลา4 ปี ซึ่งมันเป็นช่วงอายุที่เหมาะสมที่สุดในการหลอมกระดูกเสริมความแข็งแกร่งขึ้น ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเขาจะฝึกหนักแค่ไหนหรือได้รับคำแนะนำจากเหล่าปรมาจารย์ยุทธมากเพียงใดเขาก็ไม่อาจก้าวหน้าไปได้เกินกว่าขั้นนักรบศักดิ์สิทธิ์ นี่เป็นความเสียใจอีกอย่างหนึ่งของเขาความล้มเหลวที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นเพราะตัวเขาเองทั้งหมด ในช่วงชีวิตนี้เมื่อเขามีโอกาสได้แก้ไขความเสียที่เกิดขึ้นด้วยเคล็ดวิชากระดูกมังกรเขาจะสามารถก้าวผ่านความแข็งแกร่งในช่วงชีวิตที่แล้วและก้าวสู่ขั้นที่สูงกว่านั้น หลังจากนั่งพักอยู่ชั่วครู่ในที่สุดฤทธิ์จากโอสถกายาพิทักษ์ก็เริ่มตื่นขึ้นคลื่นพลังได้ลุกโชนขึ้นจากปากของหวังชงพร้อมกับแพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา หวังชงยืนหยัดขึ้นด้วยท่าเตรียมพร้อมเขาซัดหมัดออกไปเพื่อยืดกล้ามเนื้อของเขาการฝึกฝนนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเคลื่อนไหวตามปกติแต่อย่างใดในเวลานี้เขาดูราวกับมังกรที่เหยียดร่างราบขนานไปกับพื้น เคล็ดกระดูกมังกร คือเคล็ดการลอกเลียนการเคลื่อนไหวของมังกรทั้งกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูก เพื่อดึงลมปราณออกมาใช้สู่ภายนอกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ กระตุ้นจุดลมปราณทั้งหลายพร้อมทั้งแปรเปลี่ยนกระดูกของมนุษย์ให้กลายเป็นกระดูกมังกร รากกระดูก เป็นรากฐานของเคล็ดวิชาทุกแขนงและยังเป็นตัวกำหนดความสำเร็จในอนาคตของคนนั้นคนที่มีรากกระดูกที่ดีจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นนักแตกต่างจากคนที่มีรากกระดูกที่ด้อยกว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับทางตันที่ไม่อาจข้ามผ่านไปได้ ดังนั้นแม้ว่าเคล็ดวิชากระดูกมังกรจะไม่ใช่เคล็ดวิชาที่สามารถพลิกภูเขาหรือมหาสมุทรได้ก็ตามแต่หวังชงก็ยังให้ความสำคัญในการฝึกฝนมันอย่างมาก พริบตานั้นหมัดขวาของหวังชงก็เปลี่ยนเป็นฝ่ามือขณะที่เขาก้าวเท้าออกไปด้านหน้าการเคลื่อนไหวของเขาประดุจราวกับพยัคฆ์ร้ายกระโจนลงมาจากหุบเขาทันใดนั้นคลื่นหมัดก็พุ่งออกไปพร้อมกับสร้างเสียงคำรามลั่นดังสนั่นออกมา กระบวนท่านี้มีชื่อว่าหมัดลมหายใจมังกร แก่นสำคัญในการฝึกกระบวนท่าหมัดลมหายใจมังกรก็คือการเข้าถึงลมหายใจของมังกรการเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายเช่นนี้กลับเกิดจากการเคลื่อนไหวของกระดูกถึง 28 ชิ้นพร้อมกับกล้ามเนื้ออีก 64 จุดทั่วร่างกายมันจะสร้างช่องว่างเล็กๆภายในร่างกายเพื่อให้พลังงานจากโอสถผ่านเข้าไปได้และง่ายต่อการเปิดจุดลมปราณภายใน ปัญหาหลักในการฝึกกระบวนท่านี้ก็คือหากไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำและไม่อาจเข้าถึงจังหวะลมหายใจของมังกรได้มันจะทำให้พลังงานจากโอสถไม่อาจเคลื่อนผ่านและอาจกลายเป็นการทำลายกระดูกและกล้ามเนื้อทั่วร่างกายแทนอาจกล่าวได้ว่าหากผู้ฝึกฝนไม่มีความชำนาญมากพอ มันจะกลายเป็นการทำร้ายตัวเอง อย่างไรก็ตามหวังชงนั้นต่างออกไปแม้ว่าในปัจจุบันเขาจะเป็นเพียงแค่เด็กอายุ 15 ปีและมีพลังบ่มเพาะที่น่าสมเพชมากก็ตามแต่ในช่วงชีวิตที่แล้วเขาก็เป็นถึงจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ที่ควบคุมกองทัพทั้งหมดแห่งต้าถังดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่เข้าถึงแก่นของเคล็ดวิชากระดูกมังกร แปลก ในขณะที่กำลังฝึกฝนอยู่นั้นจู่ๆเขาก็หยุดเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันด้วยเหตุผลบางอย่างหวังชงสัมผัสได้ว่าการเคลื่อนไหวของเขานั้นง่ายต่อการฝึกฝนเคล็ดวิชากระดูกมังกรมากเกินไป ซึ่งบัดนี้มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาอีกต่อไป ทั้งหมัดและร่างกายของเขาเคลื่อนไหวไปราวกับกระแสน้ำที่สามารถผสานเข้ากันได้อย่างกลมเกลียวเหมาะเจาะ หวังชงตระหนักถึงร่างกายของเขาดีก่อนหน้านี้เขาได้ใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างไร้จุดหมาย หากกล่าวอย่างถูกต้องแล้วนั้นเมื่อเขาไม่ได้ฝึกฝนมานานเช่นนี้มันควรจะเป็นเรื่องยากกว่านี้ไม่ใช่หรอกหรือ อย่างไรก็ตามหวังชงกลับไม่ได้รู้สึกเช่นนั้นเขากลับรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับเคล็ดวิชาซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ระดับการบ่มเพาะพลังของเขาในตอนนี้จะรู้สึกได้ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ส่ายศีรษะไปมาก่อนจะทิ้งความคิดเหล่านั้นเอาไว้ในใจของเขา มังกรด้านเมคา เขาสลัดความคิดฟุ้งซ่านทิ้งไปพร้อมกับหันปลายเท้ากลับมาอีกด้านก่อนจะทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว การเคลื่อนไหวนี้เรียกว่ามังกรด้านเมคาแม้ว่าปลายเท้าของเขาจะไม่ได้สัมผัสก็พื้น แต่ทว่าร่างกายของเขากลับพุ่งออกไปด้านหน้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ทั้งร่างกายของเขาดูราวกับเทพมังกรที่กำลังท่องทะยานผ่านมวลเมคาอยู่ก็ว่าได้ มังกรสะบัดหาง กรงเล็บมังกร การเคลื่อนของหวังชงเปรียบได้กับมังกรที่ท่องทะยานไปทั่วอากาศ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเป็นเรื่องยากที่จะเข้าถึงมันจำเป็นต้องควบคุมกระดูกและกล้ามเนื้ออย่างแม่นยำด้วยเคล็ดวิชากระดูกมังกรหวังชงสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและยังสร้างความน่าเกรงขามออกมาอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกันแม้ว่าหวังชงจะเคลื่อนไหวไปทั่วทั้งพื้นที่แล้วก็ตามแต่เขากลับทิ้งรอยเท้าไว้บนพื้นเพียง7รอยเท่านั้นรอยเท้าเหล่านี้สัมพันธ์กับกลุ่มดาวหมีใหญ่ที่อยู่บนท้องฟ้าสิ่งนี้ถูกเรียกว่าย่างก้าวดาราซึ่งเป็นกระบวนท่าย่างก้าวในเคล็ดวิชากระดูกมังกร เหยียบย่างตามตำแหน่งกลุ่มดาวการเคลื่อนไหวประดุจมังกรสิ่งนี้คือย่างก้าวดารา ลานกว้างของตำหนักตระกูลหวังยังคงเงียบสงัดไม่มีใครอื่นอยู่บริเวณใกล้ๆหวังชงจึงยังคงฝึกฝนเคล็ดวิชากระดูกมังกรอย่างต่อเนื่อง การหลอมกระดูกเพื่อเสริมแกร่งให้กับร่างกายของหวังชงนั้นแตกต่างจากคนอื่นๆโดยทั่วไปแล้วคนอื่นๆจะกลืนโอสถลงไปพร้อมกับเริ่มฝึกฝนเคล็ดวิชาแต่ทว่าหวังชงกลับอมเอาไว้ในปากพร้อมกับดูดซับพลังของโอสถอย่างต่อเนื่องนี่เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยของเขาที่ใช้ในการฝึกฝนหลอมกระดูก แม้ว่าการกลืนโอสถลงไปโดยตรงจะสร้างลมปราณภายในได้สูงล้ำ แต่มันก็ส่งผลเสียต่อร่างกายเนื่องจากพิษของโอสถมีอยู่มากเช่นกัน อย่างไรก็ตามสำหรับการอมเอาไว้และค่อยดูดซับพลังเช่นนี้แม้ว่าโอสถจะค่อยๆปล่อยพลังของมันออกมาก็ตามแต่พลังงานทั้งหมดก็จะถูกดูดซับเอาไว้โดยไม่สูญเปล่าไปแม้แต่นิดเดียวมันจึงเป็นวิธีที่สามารถดึงประโยชน์สูงสุดออกมาจากโอสถนั้นๆได้ คลื่นเวลาได้ไหลผ่านไปอย่างช้าๆหวังชงได้กำชับเอาไว้ว่าห้ามคนอื่นเข้ามารบกวนเขาในวันนี้ดังนั้นเขาจึงได้รับอิสระในการฝึกอย่างมาก พลังงานจากโอสถไหลผ่านออกมาอย่างต่อเนื่องหวังชงสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของเขากำลังร้อนขึ้นทุกขณะเช่นเดียวกับที่รู้สึกได้ว่าร่างกายของตนกำลังแข็งแกร่งขึ้นโอสถกายาพิทักษ์สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายในการฝึกวรยุทธ์ได้และนี่ก็เป็นหัวใจสำคัญของมัน ไม่ว่าข้าจะฝึกเคล็ดวิชากระดูกมังกรได้สำเร็จหรือไม่ก็ตามแต่หลังจากที่ข้ากลืนโอสถกายาพิทักษ์และใช้เวลาฝึกไปสักระยะอย่างน้อยข้าจะต้องเข้าถึงขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ4ได้ หวังชงครุ่นคิดขณะที่ใช้ย่างก้าวดาราออกมา ผู้ฝึกยุทธในขั้นต้นนั้นแบ่งออกเป็น9ขั้นซึ่งถูกเรียกว่าขั้นก่อกำเนิดลมปราณ9ขั้นในตอนนี้หวังชงอยู่ในขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ3ซึ่งเขาไม่อาจเทียบกับเว่ยห่าวที่อยู่ในขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ4ได้ดังนั้นจึงไม่ต้องกล่าวถึงเหยาเฟิงที่อยู่ในขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ9แม้แต่นิดเดียว มันเป็นเรื่องยากสำหรับเขามากหากว่าจะเข้าร่วมค่ายฝึกคุนอู่ด้วยพลังบ่มเพาะขั้นนี้ ในตอนนี้ค่ายฝึกที่ยิ่งใหญ่ทั้ง3นั้นยังอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมเท่านั้นมีหลายคนคิดว่าค่ายฝึกทั้ง3นั้นถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเหล่าลูกหลานของตระกูลชั้นสูงเท่านั้นแม้แต่หวังหยานก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน หวังชงรู้ดีว่าการคัดเลือกผู้เข้าร่วมฝ่ายฝึกทั้ง3นั้นจะต้องทำให้ทุกคนตกตะลึงมากแน่นอน เพราะจำเป็นต้องมีการบ่มเพาะพลังอยู่ในขั้นก่อกำเนิดระดับ4เป็นอย่างน้อยเรื่องนี้ทำให้เกิดความโกลาหลและการประท้วงอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามผู้ที่ควบคุมค่ายฝึกทั้ง3แห่งนี้ได้ตัดสินใจอย่างหนักแน่นไปแล้วและไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงกฎข้อนี้ได้ มันเป็นกฎที่ถูกกำหนดใช้และเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆเดิมทีแล้วการเข้ารับคัดเลือกกำหนดให้มีพลังบ่มเพาะอยู่ในขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ4เท่านั้นแต่หลังจากนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็นระดับ5และระดับ6หากว่าหวังชงไม่สามารถเข้าค่ายฝึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกโอกาสที่เขาจะเข้าร่วมได้ก็ยิ่งลดลงไปมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อคิดถึงเรื่องนี้จิตใจของหวังชงก็สั่นไหวไม่เหมาะต่อการฝึกฝนอีกต่อไป หลังจากผ่านช่วงเวลาไปนานแค่ไหนไม่อาจทราบได้นั้นในที่สุดหวังชงก็ลืมตาตื่นขึ้น นี่ เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าดวงอาทิตย์ยังคงลอยเด่นอยู่อย่างชัดเจน หวังชงไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเสร็จสิ้นการฝึกฝนรวดเร็วเช่นนี้ แต่เดิมแล้วเขาคิดว่ากว่าเขาจะดูดซับพลังจากโอสถกายาพิทักษ์จนหมดนั้นเวลาคงจะต้องล่วงเลยไปถึงช่วงดึกแล้วมากกว่า การฝึกฝนของเขากลับเสร็จสิ้นเร็วกว่าที่คาดเอาไว้ราวกับว่าร่างกายของเขาเปิดกว้างรองรับพลังจากโอสถกายาพิทักษ์ได้อย่างยอดเยี่ยมก็ว่าได้ ในช่วงชีวิตที่แล้วหวังชงได้กลายเป็นจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่เขาได้เผชิญกับปัญหาและความผิดพลาดมากมาย ดังนั้นเมื่อมีโอกาสอีกครั้งเช่นนี้เขาจึงทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบ ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจก่อให้เกิดความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ คนทั่วๆไปนั้นแม้ว่าจะยืนด้วยท่าม้านานๆก็จะทำให้เกิดความเมื่อยล้าอย่างมากแต่ทว่าหวังชงที่เคลื่อนไหวมาตลอดตลาเป็นระยะเวลานานนั้นเขากลับไม่รู้สึกเหนื่อยล้าแม้แต่นิดเดียว เกิดอะไรขึ้น หวังชง แหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความสับสนเขาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเขาตั้งแต่แรกที่ได้เผชิญหน้ากับเหยาเฟิงในโรงเตี๊ยมกระเรียนไพศาลร่างกายของเขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วผิดจากช่วงชีวิตที่แล้วอย่างมาก เขาสามารถหลบหลีกการโจมตีเข้ามาหาเขาได้อย่างง่ายดายแม้ว่าความจริงแล้วเขาไม่ควรหลบได้ด้วยซ้ำก็ตาม เมื่อคิดย้อนกลับไปในตอนนั้นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ไม่ชัดเจนนักหวังชงจึงไม่ได้สนใจแต่อย่างใดแต่ทว่าในครั้งนี้มันต่างออกไปความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นชัดเจนขึ้นมาก โอสถกายาพิทักษ์สามารถช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายได้เท่านั้นไม่ได้ช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วขึ้น นอกจากนี้แล้วหากว่าโอสถกายาพิทักษ์สามารถซึมซับเข้าร่างกายได้ง่ายเช่นนี้แล้วทำไมข้าต้องให้คนไปเตรียมสมุนไพรเพื่อช่วยในเรื่องซึมซับมาด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ระลอกความสงสัยได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งหัวใจของหวังชงอย่างรวดเร็ว ในปัจจุบันความสามารถบนเส้นทางผู้ฝึกยุทธของเขาแตกต่างจากช่วงชีวิตที่แล้วอย่างมากหวังชงครุ่นคิดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดแต่เขาก็ยังไม่อาจหาเหตุผลที่ทำให้เป็นเช่นนี้ได้ แต่อย่างใดหากเหตุที่ส่งผลให้เป็นเช่นนี้ได้คงมีเพียงอย่างเดียวนั่นคือการกลับมาอีกครั้งในช่วงชีวิตใหม่ของเขา จะต้องเป็นเพราะดาวตกนั่น หวังชงครุ่นคิดในใจหลังจากที่ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหวังชงได้ตรวจสอบร่างกายของตัวเองอย่างละเอียดแล้ว แต่เขาก็ไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด สงสัยว่าเรื่องนี้คงยังเป็นปริศนาไปตลอดกาล หวังชงถอนหายใจยาวออกมาเพื่อผ่อนคลายความคิดแม้ว่าเขาจะยังไม่อาจเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ก็ตามแต่เขาก็ตระหนักถึงผลการฝึกฝนของเขาได้ ไม่เลว ขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ3อีกเพียงไม่กี่ก้าวข้าก็จะก้าวสู่ระดับ4แล้ว ตราบใดที่ข้าฝึกฝนอีก 2-3 วันข้าน่าจะก้าวสู่ระดับถัดไปได้แน่ หวังชงพยักหน้าเบาๆด้วยความสุข ประโยชน์จากการดูดซับพลังจากโอสถกายาพิทักษ์นั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคาดเอาไว้มากโดยทั่วไปแล้วโอสถกายาพิทักษ์จะสามารถช่วยเพิ่มพลังให้ได้เพียงแค่ครึ่งขั้นเท่านั้นอย่างไรก็ตามด้วยวิธีการของหวังชงมันกลับทำให้เขาสามารถดูดซับพลังได้อย่างเต็มที่และได้ผลตอบรับของพลังลมปราณภายในร่างกายที่มากขึ้น ภายในขั้นก่อกำเนิดลมปราณทั้ง9ระดับ แบ่งออกเป็นพื้นฐาน3สิ่งคือกล้ามเนื้อเส้นเอ็นและกระดูก ทุกส่วนล้วนมีความสำคัญมากเมื่อใดก็ตามที่ก้าวสู่ระดับ4ได้ร่างกายจะสามารถสร้างพลังลมปราณภายในขึ้นได้ เมื่อถึงเวลานั้นจำเป็นต้องบ่มเพาะพลังลมปราณภายในร่างกายให้หนาแน่นและขยายให้ใหญ่ขึ้น จากนั้นก็จะเข้าถึงแก่นแท้ของขั้นก่อกำเนิดลมปราณได้ หวังชงครุ่นคิดบนเส้นทางของผู้ฝึกยุทธเมื่อก้าวสู่ขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ4แล้วหากว่ามีร่างกายเส้นเอ็นและกระดูกที่ดีแล้วนั้นการบ่มเพาะพลังลมปราณภายในของคนนั้นๆจะรวดเร็วขึ้น ใน 2-3 วันต่อมาหวังชงยังคงฝึกฝนอยู่ภายในลานหลังตำหนักโดยไม่มีผู้ใดเข้ามารบกวนเขา ใน3วันต่อมาขณะที่หวังชงยังคงฝึกฝนเคล็ดวิชากระดูกมังกรอยู่นั้นร่างกายของเขาก็ระเบิดคลื่นพลังกวาดออกมาโดยรอบอย่างกระทันหันหวังชงรู้สึกราวกับว่าโซ่ตรวนที่พันธนาการเขาเอาไว้ได้หลุดออกไปอย่างสิ้นเชิงขณะที่ร่างกายของเขาเปล่งประกายกล้าออกมา หวังชงสัมผัสได้อย่างชัดแจ้งว่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมาก สำเร็จแล้ว ในเวลานี้หวังชงสัมผัสได้ถึงเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเขาพวกมันกำลังอัดแน่นไปด้วยพลังงานมหาศาลที่กวาดไปทั่วทั้งร่างกาย ขณะเดียวกันนั้นหวังชงก็เพ่งจิตของเขาไปที่จุดตันเทียนพร้อมกับสร้างพลังลมปราณขึ้นมาภายในร่างกายทันที ใช่แล้ว ความรู้สึกนี้แหละ เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังลมปราณที่ก่อตัวขึ้นมาภายในร่างกายหวังชงก็กำหมัดแน่นด้วยความตื่นเต้นแม้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาก้าวสู่ขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ 4 และยังไม่ใช่พลังที่สามารถสั่นคลอนแผ่นดินได้กับช่วงชีวิตที่แล้วของเขาก็ตามแต่หวังชงกลับรู้สึกมีความสุขสำหรับช่วงเวลานี้อย่างมาก ขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ 4 ด้วยอายุ 15 ปี ในที่สุดเขาก็สามารถทำในสิ่งที่ช่วงชีวิตที่แล้วเขาไม่สามารถทำได้ช่วงอายุ 15 ปีนั้นเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการหลอมกระดูกและสร้างหลักฐานของร่างกายให้มั่นคง แต่เดิมแล้วเขาไม่มั่นใจแม้แต่นิดเดียวว่าจะสามารถข้ามขีดจำกัดของตัวเองขึ้นมาได้แต่ทว่าในตอนนี้สิ่งที่เขาคาดหวังก็เป็นจริงขึ้นมาในที่สุด ในระหว่างที่หวังชงกำลังตื่นเต้นยินดีอยู่นั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงจิตต่อสู้ที่พุ่งตรงเข้ามายังร่างกายของเขาอย่างกระทันหัน นั่นใคร ใบหน้าของหวังชงมืดมนลงอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ตอบรับคำถามของเขากลับเป็นหมัดที่พุ่งตรงมายังเขาอย่างทรงพลังมาสร้างรอยแตกยาวบนพื้นของลานพร้อมกับที่เสียงระเบิดของอากาศแตกออกอย่างต่อเนื่องแทน พี่ชายลองรับหมัดของข้าดูหน่อย เวลาเดียวกับที่หมัดพุ่งตรงข้ามมานั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น นั่นทำให้หวังชงต้องตกตะลึงอย่างมาก น้องเล็ก หวังชงไม่คาดคิดมาก่อนว่าคนที่ลอบโจมตีเขาจะเป็นน้องสาวของเขา นางแอบเข้ามายังลานหลังตำหนักแทนที่จะเป็นมารดาอย่างไรก็ตามเขาไม่มีเวลาคิดเกี่ยวกับสิ่งนี้มากนัก เขารู้จักน้องสาวของเขาดีหมัดของนางทรงพลังมากเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด แม้ว่าการบ่มเพาะพลังของนางจะไม่ได้สูงจนน่ากลัวก็ตามแต่มันกลับถูกชดเชยได้ด้วยมหาพละกำลังมหาศาลที่มีมาตั้งแต่เกิดของนาง ด้วยพละกำลังนี้แม้แต่เหยาเฟิงที่มีการบ่มเพาะพลังอยู่ในขั้นก่อกำเนิดลมปราณระดับ 9 ก็ยังทำได้เพียงคุกเข่าต่อหน้านางเท่านั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้องสาวของเขาไม่เคยออมมือให้กับใครมาก่อนแม้ว่าเขาจะรอดจากหมัดของนางมาได้ก็ตามแต่เขาก็จะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา